ปัญหาการจัดการแรงงานกัมพูชาหมดอายุ ความจริงที่ต้องรู้ ตรีนุชยกคำถามเข้าห้องประชุมคณะรัฐมนตรีการจัดการแรงงานกัมพูชาหมดอายุในประเทศไทยกำลังเป็นหัวข้อร้อนแรงหลังจากเหตุการณ์ทหารไทยเจอเหตุระเบิดและเสียชีวิตอีกครั้งกระทรวงแรงงานเผยแพร่แนวทางการจัดการแรงงานที่หมดอายุแต่ยังคงเป็นสังเกตว่าจะผลักดันให้แรงงานเหล่านี้ออกนอกประเทศหรือไม่ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน นางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยในการสัมภาษณ์ว่ากระทรวงกำลังเตรียมเสนอแนวทางการจัดการแรงงานกัมพูชาหมดอายุในคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะการต่ออายุให้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนาม ลาว และพม่าเพื่อเติมแรงงานในภาคเกษตรซึ่งเป็นภาคที่ใช้แรงงานกัมพูชามากที่สุด แต่ที่น่าสนใจคือการผลักดันแรงงานกัมพูชาออกนอกประเทศอาจกระทบต่อภาคเกษตรซึ่งเป็นส่วนที่ใช้แรงงานกัมพูชามากที่สุดนางสาวตรีนุชยอมรับว่าอาจมีผลกระทบบางประการแต่ยืนยันว่าสำหรับแรงงานที่ขาดแคลนกระทรวงจะหาแรงงานทดแทนโดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่ที่น่าสนใจคือจำนวนแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยประมาณ หนึ่งแสน คนโดยมีประมาณ เก้าหมื่น คนที่บัตรหมดอายุแต่ยังทำงานอยู่เนื่องจากไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ซึ่งการจัดการกลุ่มนี้เป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมองข้ามการผลักดันแรงงานกัมพูชาออกนอกประเทศต้องมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศแต่กระทรวงแรงงานยังไม่ได้เผยแพร่รายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมและการตัดสินใจในขั้นตอนต่อไป แนวทางการจัดการแรงงาน กระทรวงแรงงานเตรียมเสนอแนวทางการจัดการแรงงานกัมพูชาหมดอายุในคณะรัฐมนตรี การต่ออายุให้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเติมแรงงานในภาคเกษตร การนำแรงงานจากศูนย์พักพิงมาเป็นแรงงานทดแทน การปลดล็อกแรงงานเมียนและเวียดนามที่หมดอายุหรือใกล้หมดอายุ คำถามที่ยังคงค้าง การผลักดันแรงงานออกนอกประเทศจะกระทบต่อภาคเกษตรอย่างไรและวิธีการบรรเทาผลกระทบ จะมีการประชุมร่วมกับฝ่ายความมั่นคงเพื่อพิจารณากรณีแรงงานกัมพูชาหมดอายุอย่างไร กระทรวงแรงงานจะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางการจัดการแรงงานในอนาคตหรือไม่ การจัดการแรงงานกัมพูชาหมดอายุเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและต้องการการประชุมร่วมกันระหว่างหลายฝ่ายคุณคิดว่ากระทรวงแรงงานควรดำเนินการอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง